คือ perfect แล้วครับ
เมื่อกี้บอกว่าชอบนักแสดงไม่เปลี่ยนบทเองนี่แบบว่าไงคะ
อ๋อคือการ improvise ไงครับว่าหมายถึงว่าบทเนี่ยมัน settle มากแล้วค่ะที่เหลือเป็นการเติมเต็มของตัวละครการเติมเต็มของแต่ละคนที่คิดว่าเฮ้ย ไอคนเนี้ยน่าจะอย่างเงี้ยเวลาเราเจอสถานการณ์อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งทุกคนมีเวลาทำการบ้าน พอสมควรแล้วครับ
จริงๆคนเขียนบทก็ได้แบบมือดีกันทั้งหมดด้วย
ใช่มือดีด้วยและที่สำคัญผมว่านอกเหนือจากความมือดีคือแต่ละคนเขาเอาใจ มาใส่กับเขาเยอะครับหลายคนแล้วเขาก็คอม p r o m i s e ในการฟัง เหตุผลซึ่งกันและกันพี่ตากล้องซึ่งก็เก่งมากเขาก็มีคอมเมนต์อะไรมาทีมก็ไม่ได้แบบเอาตกไม่ได้มีอีโก้อะไรแต่ว่าเป็นการ combine สิ่งต่างๆที่ดีเพราะแต่ละคนมีพื้นหลังมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแต่ว่าเรื่องนี้ทุกคนอยากให้ออกมาดีที่สุด
บทที่มาจะซับซ้อนมากไหมคะ
ไม่ซับซ้อนบทผมเรื่องนี้ไม่มีความซับซ้อนเลยมีแต่ เรียกว่าเป็นคนที่สุขนิยม เป็นคนถ้าไม่เคยได้ยินคำว่าสุขนิยมนะสุขนิยมคือยึดถือคำว่าความสุขเป็นหลัก ทั้งตัวเองมีความสุขคนอื่นมีความสุขโลกมีความสุขแล้วก็เป็นบทที่ ไม่ได้มีความซับซ้อนแต่มีความหลากหลายในการแสดงออก
ในเอ็กซ์ค่ะมีแต่คนแฟนๆแซวหน้าเหมือนคนนู้นคนนี้ สิงโตโตหมาก็มา
เหมือนทุกอย่างยกเว้นเหมือนตัวเอง เหมือนในทวิตเตอร์ผมแบบเฮ้ยไม่มีเอาหน้าเหมือนคนบ้างเลยวะส่วนใหญ่จะเป็นสิงโตที่ผ่านมามีช้างก้านกล้วย มีสิงโตมีซามอย มีแมวน้ำมีขนมเข่ง ไส้กรอกแดงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าน่ารักดีทุกมันมีรูปหนึ่ง น้องแฟนคลับคนหนึ่งเขาเอารูปเราไปเปรียบเทียบกับประมาณ100 character ซึ่งโอ้สรรหามากเพราะ100 character ผมมานั่งซูมดูแบบทุก character มันมีความเหมือนมีความคล้ายก็ขอบคุณนะจริงๆน่ารักครับ
เห็นแล้วก็อมยิ้มไปด้วยไหมคะเราโดนไปแบบอย่างนี้
ผมว่าน่ารักใช่ คือผมแอบลุ้นว่าทุกครั้งที่เรามีบทบาทใหม่เข้ามาหรือว่าลุคใหม่ผมยาวอะไรเงี้ยมีอะไรไม่ว่าที่มันจะไปเปรียบเทียบสิงโตบ้างเอ่ยอะไรขนมเข่งไส้กรอกแดงทาเคชิอะไรเงี้ยมันมีทุกอย่างทั้งหล่อทั้งแบบน่ารักทั้งตลกอะไรเงี้ย
ทวงคืนความเป็นตัวเองนะให้เหมือนตัวเองบ้าง
ใช่ขอเป็นตัวเองสักครั้งหนึ่งขอเป็นแบบ human หรือคนสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับ จริงๆจริงตลกน้องๆเขาใส่ใจในเรื่องของ เขาเรียกว่าผมว่ารู้สึกเขาใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกว่าเราอยากให้คือหลังๆเนี่ยทุกคืนผมจะไป แอบเล่น Twitter ดึกๆตี 2ตี 3แล้วเขาก็คงเห็นแหละว่าผมชอบ enjoy กับการไปเล่น Twitter หลังๆทุกวันเลยวันละชั่วโมง2ชั่วโมงดึกๆครับ หมดคำถามแล้ว
ป่าไม่ <laughs> ดูมายฟังมายพูดอยู่
นั่นแหละประมาณนั้นประมาณนั้น
ฟังมายไปเพลินๆไม่แต่ว่าเดี๋ยวขอย้อนกลับมาเรื่องซีรีส์ไอ้ซิทคอมเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกในการเล่นซิทคอมของมายหรือเปล่า
ครั้งแรกเลย คือเคยไปเล่นรับเชิญเป็นต่อตอนเด็กๆสองครั้งอะไรเงี้ยแต่มันคือนับไหมไม่รู้แต่ว่าการที่เล่นแบบจริง
อ่า
ๆ ก็คือครั้งนี้ครั้งแรกครับซิทคอมจริงๆไม่ แอบเคยอยากเล่น แต่ไม่เคยคิดว่าจะได้เล่น
อืม
ก็
ภาพจำกับปัจจุบันเนี้ยการถ่ายทำมันเหมือนกันหรือมันมีมุมอะไรยังไงบ้าง
รู้ต่าง มุมผมต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะว่าเวลาเราดูซิทคอมไทยก่อนนะฮะเราเห็นความแบบ
เออเออ
เขาเรียกว่าเป็นเหมือน mono ของภาพมาอย่างนี้ คนหนึ่งวิ่งมาอย่างนี้นี้ insert จากกล้องตัวเดียวหรือ 2 กล้องอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันมีการ layer หน้าครับมันมีการรับหลายมุม
หลายมุม
มันมีการ insert หลายมุม มันมีการถ่ายแก้ insert เฮ้ยอย่างนี้ไม่ work อย่างนี้มันไม่ real อย่างนี้ real ไปความ surreal ไม่มีอะไรเงี้ยครับมันมี dynamic ของการเล่าเรื่องเยอะ
แสดงว่าเรื่องนี้ก็เป็นมิติใหม่ของซิทคอมเรื่องนี้
ในมุมผมนะ
อ่า
อันนี้ไม่ได้ขายของแต่ในมุมผมผมว่ามันเป็นอะไรที่ตกใจเหมือนว่าวันแรกเราแบบเฮ้ย มันถ่ายละเอียดขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วก็กองก็เบรกแตกไปพอสมควร แต่ว่ามันเป็นการเบรกแตกเพราะความละเอียด
แล้วมันยากหรือมันง่ายกว่าไอ้ของที่เราเคยถ่ายมาพวกตรงเรื่องซีรีส์อะไรอย่างนี้กับพอมาเป็นมุมนี้
ผมว่าซีรีส์ง่ายกว่า
อ๋อจริงเหรอ
เพราะว่าซีรีส์มีเวลาในการทำการบ้านเยอะกว่า ซีรีส์มีความแบบว่า เราไม่ค่อยเจอบท improvise ที่รุนแรงขนาดนี้
หมายถึงว่าของซิทคอมที่รุนแรง
ก็จะเจอการ improvise ที่รุนแรงพอสมควร
ของแต่ละคน
แต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ไอ้การ improvise แบบนี้เราก็โอเค มึง improvise มาใช่ไหมเดี๋ยวกู improvise กลับ แล้วก็ไปจูนกันเพื่อความสนุกของคนดู
ไม่ชอบ
ผู้กำกับเขาโอเคไหม
โอเค คือจริงๆผม
ปวดหัว
เขายังไม่บ่นต่อหน้า
เออ
เขายังไม่บ่นต่อหน้า แต่ว่าเขาโอเคนะครับ
เออเออ
บาง take ก็เอ้ย อันเดียวเอาเลย
ดี
บางอันก็แบบแก้หน่อยเพื่อจูน เพราะว่าจริงๆแล้วเราถ่ายไปเท่ากับ 2 คิว 3 ตอน แต่ว่า เท่าที่เข้าใจว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันมี 20 กว่าตอนในซีรีส์เรื่องในซิทคอมเรื่องนี้ครับ
แต่ตัวละครตัวนี้จะอยู่ทุกตอนเมมาย
ทุกตอนทั้ง 7 คนมีอยู่ทุกตอน
อ่า
ถ้าไม่ติดงานนะครับ ถ้าไม่ติดงานนอก
เออ เออถ้าเกิดว่างานมันซ้อนกันหรืออะไรจัดการยังไง
สำหรับผมแล้วผมก็ prioritize หมายถึงว่าลำดับความสำคัญให้ชายกับซิทคอมอยู่พร้อมกัน เพราะผมไม่ได้รับงานเลยเลย
งาน
นอกจากซิทคอมกับชาย แล้วก็อีเวนต์สำหรับแบรนด์ที่ เราทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ให้กันและกัน
เออเท่านั้น
ครับ
แต่แล้วว่าคิวตอนนี้ก็ลงตัวใช่ไหม
งั้นแสดงช่วงนี้ งานอีเวนต์ปกติก็จะงดไปก่อนเพราะโฟกัสสองอันนี้ก่อน
ลงตัว ในช่วงประมาณ 3 เดือนนี้ จริงๆจริงๆก็มีถ้าอยากจะจ้างได้ เพราะเราก็เปิดไม่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวแล้วเป็นการร่วมงานที่เยอะขึ้นคุยกับทีมเฮ้ยพี่
อ่าแต่
ผมอยากเจอแฟนๆแฟนคลับเยอะขึ้น บางทีแบบ เจองานปิดหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบ ก็ สงเกรงใจน้องเขาบางคนมาจาก
ไกล
มาไกลแล้วเราไม่เห็นเราใกล้ๆไม่ได้คุยกับเราไม่ได้ touch hand อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยบอกเฮ้ยทีมงั้นเรา ของานได้เจอแฟนๆที่เยอะขึ้นที่ไม่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ ก็ถ้ามีก็จ้างได้ครับ
อ่า
ย้อนกลับมานิดนึงค่ะ
เอาย้อนเลยย้อนเลย
ครับ
เจดค่ะ tag team กันค่ะจะเล่นกับแฟนคลับชวนกันเราเป็นเขา
ครับ
เออ
เรียกเราว่าคู่หูผ่าเข่าค่ะ
ได้เลย
โอ้ใครเรียก
แฟนๆเรียกเรา tag team คู่หูเหรอคะยังไงคะเออ
จริงๆการผ่าเข่าต้องบอกว่ามันเป็นการซ่อมแซมมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรนะครับแต่ว่า ใช่เราทั้งสองผ่าเข่าผ่าข้อมาเลยก็ น้องๆชอบแซวอะว่าเป็นรุ่นพี่ว่าอายุอาวุโสแล้วเราก็โอเคอาวุโสก็ได้แต่ว่าความอาวุโสมันเหมือนไวน์อะเปรียบเทียบอยากกินไวน์ที่มีความซับซ้อน complex เรากินแล้วเราจำรสชาติไม่มีวันลืมอย่างเงี้ยก็ต้องกินไวน์ที่มันแก่นิดนึง
บ่มนาน
อยาก บ่มนานบ่มนานแล้วไอ้การบ่มนานเนี่ย
เออเออ
ทำให้คุณแบบ เคลิ้มได้เยอะกว่าบ่มน้อยๆอยากกินอะไรแบบอร่อยอร่อยมากินพี่
โยงเข้าสู่
อันนี้คือคุยกับเจดนะครับประมาณนี้
โอเคจ้ะครับผมขอบคุณคร
ครับ โอเคขัอบคุณมากๆครับ
บ เดี๋ยวอินเตอร์ก่อนจ้ะลูก
ฝากด้วยนะครับซีรีส์ฝากด้วยครับ